บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ฉันจะบอกรักเธอคิดถึงแต่ต้องทน เพราะเราสองคน
หนึ่ง
อ้ายห่วงไม่ได้อะห่วงตัวข้ามอ๋อข้ามได้เหรอ
ทำได้ก็โดนหักคะแนนไงโอ้ เป็นคำนะไม่ใช่คน
เป็นคำอ๋อโอเคเราก็นึกถึงคนก่อนเลย สวัสดีค่ะ มะปราง อลิสานะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับ ELLE Thailand ค่ะ วันนี้นะคะได้รับคำชวนให้มาทายเพลงนะคะ ในหัวข้อ Music Station นะคะ ก็มาให้กำลังใจนะคะว่ามะปรางเนี่ยจะทายเพลงได้ไหมใน 10 วินาทีค่ะ น้อยมาก ทะเลทะเล ทะเลสีดำ ไม่มีแสงไฟ มองไม่เห็นทาง เธอกลัวหรือไม่
ได้ยินเสียงเธอ จะกลัวอะไร
ไปทะเลป่ะ คิดถึง คิดถึงแต่ต้องทน เพราะเราสองคน ไม่ได้เป็นอะไรกัน
คิดถึงแต่ต้องทน เพราะเราสองคน ไม่ได้เป็นอะไรกัน
แฟน แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า อยู่นี่แล้วนะขยับมาใกล้ๆอะไรวะ
เราเป็นเนื้อคู่ รักที่ไม่อู้โอ้แม่ยอดชู
ชนะได้อะไรอะ
ด้วยความดีใจด้วยความดีใจ
ไม่มีเงินรางวัลเหรอคะ <laughs> โอเค คืนนี้เหรอ คืนนี้ยากอ่ะ คืนนี้อะไรอ่ะ
สี่ สาม
บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ฉันจะบอกรักเธอ
บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ถ้าฉันบอกรักเธอ
ข้อความเหรอ มันมีเพลงที่มีคำว่าข้อความด้วยเหรอ
มี
ข้อความ
หนึ่ง สาม
ข้อความ เดี๋ยวนะ ข้อความ อ๋อ ข้อความที่เธอเคยส่ง อะไรที่ทำให้ฉัน แสดงถึงความเป็นห่วงและสนใจ
ขอบใจนะที่ครั้งหนึ่งเธอเคยยอมฝืนใจตัวเอง
ขอบใจนะ ในรายการร้องไปหลายเพลงมากเลยก็เลยแบบว่า
อ่ะขายของค่ะรายการเลยค่ะ
รายการอ๋อมะปรางจับไมค์ค่ะมะปรางจับไมค์ก็คือจะแบบเอาเพลงมาร้องใหม่นะคะเป็นเพลงที่ทุกคนคิดถึง ตอนนี้ก็ร้องไปมาสัก10เพลงได้อยู่
พูดยากพูดไม่ได้ซับเพราะว่ายามันพาร้อนมึงพูดไม่รู้เรื่องมึงควรกลับไปนอนมอน Yo bitch talking shit ควรไหนมาเป็นซ้อนฮอ
ห่วง โอ๊ย
สาม
โอ๊ย
สอง
ห่วง
หนึ่ง
อ้ายห่วงไม่ได้อะห่วงโตข้ามอ๋อข้ามได้เหรอ
ข้ามได้ก็โดนหักคะแนนไง
<laughs> เอาข้ามแล้วคือข้ามไปเลยเหรอ
ข้ามไปเลย
ถ้านึกออกแล้วเดี๋ยวมาบอก <laughs> ได้ กติกาสร้างเองพอเล่นเอง
โอ้
อ่า
เป็นคำนะไม่ใช่คน
เป็นคำอ๋อโอเคเราก็นึกถึงคนก่อนเลย <laughs> ถ่วงเวลาถ่วงเวลาโอเคโอเคค่ะนึกออกแล้วนึกออกแล้ว <coughs> โอบกอดหัวใจของฉันเอาไว้นานๆแค่เพียงฉันคิดว่าเธอจะจากไป
อันนี้ตอนร้องนี่นึกถึงเพลงหรือนึกถึงคน
นึกถึงคนค่ะ <laughs> จะตกเก้าอี้จะตกเก้าอี้ นึกถึงคนแล้วก็นึกถึงเพลงเพราะว่าคนกับเพลงก็ต้องไปด้วยกัน
หวั่นไหว
เพลงนี้ เป็น <coughs> เพลงละคร อยู่ใกล้กันยิ่งหวั่นไหว ห้ามใจตัวเองไม่ได้เลย
อยู่ใกล้กันยิ่งหวั่นไหวห้ามใจตัวเองไม่ได้เลยสั่งหัวใจ
เธอ
เธอ เธอ เธอยังคิดถึงฉันไหม เมื่อสองเรานั้นยังต้องห่างไกล เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกัน
บ้างไหม คนไกลยังคงหวั่นไหว เมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไรน้ำตามันหยดไหล ออกมา
ปรึกษา
บอกใจตัวเองว่าไม่อิจฉาฝืนใจบอกใจว่าเราต้องไม่อิจฉาเพราะคนอย่างเรามันเป็นแค่ที่ปรึกษา คอยให้คำปรึกษาแล้วก็จบกัน
บอกใจว่าเราต้องไม่อิจฉาเพราะคนอย่างเรามันเป็นแค่ที่ปรึกษาคอยให้คำปรึกษาแล้วก็จบ
อ้าว
ได้ไป9
ก็ดีถือว่าดีมาก
โอเค นั่น1คะแนนเนาะไม่เป็นไรค่ะ ก็มะปรางตอนนี้นะคะ เป็นนักแสดงช่องวัน31ค่ะ ก็มีรายการมะปรางจับไมค์นะคะ แล้วก็มีซิทคอมเสือชะนีเก้งนะคะ ส่วนผลงานละครก็ยังสามารถติดตามได้เรื่อยๆค่ะ ทางช่องวัน31 ถ้ามีอะไรอัปเดตก็จะได้ทราบกันค่ะ ฝากแฟนๆติดตามมะปรางนะคะ ทางแอลเล่มเดือนธันวาคมด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe ELLE Thailand ด้วยนะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ